สวัสดีครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ก็ได้เอาไหลทะเลมาจากบ้านพี่เขาเนาะ แล้วก็ตอนนี้เกิดปัญหาเรื่องไรนะครับ โรติเฟอร์ลงนะครับ ตอนนี้ก็กำลังแก้ไขอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าเหลือไรรอดหรือไม่นะ คาดว่าคงไม่เหลือแล้วนะ น่าจะสูญพันธุ์แล้วล่ะ ตอนนี้ก็นี่เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนน้ำปลาทองอีกนะครับ แล้วก็ นี่ เป็นโรคจุดขาวอีกแล้ว ปลากัดผม เดี๋ยวผมต้องมาน็อกเกลือนะครับ เกลือเรามีแล้วล่ะนะ เหลือแค่ตอนนี้ รอปลาตัวใหญ่นะครับ ขึ้นมาใหม่นะครับอย่างเช่นนี้ครับ ตอนนี้เจ้านี่ก็จะเป็นอีกแล้วนะ เป็นแผลที่ตรงท้องอีกแล้วนะไหนล่ะนี่อีก คงมองไม่เห็นแล้วนะครับ ปลากัดหม้อนะครับ ปลากัดหม้อพระเอกตัวเรานะครับ ที่อยู่ในโหลแก้วมาก่อนนะครับ วันนี้พี่แกโตแบบ ดีขึ้นนะ จากตัวมัน ตัวเท่าขวดนะ ตอนนี้ตัวใหญ่กว่าขวดนะ นี่ก็กินจนอ้วนอ่ะ ดูดิ ยังมีชีวิตอยู่นะ ไม่ตายนะครับ ไม่ตาย ก็วันนี้ก็มาดูแค่นั้นนะครับ วันนี้ก็จะมาช่วย ทุกสรรพสิ่งนะครับ อะไรวะเนี่ย อ๋อ เป็นจิ้งจกเลย ก็วันนี้ผมก็ มาช่วยนะครับ ทุกอย่างเลยนะ ก็ว่าอยู่ว่าคนลืมอะไรวะ ลืมกินขนมให้หมด ใช่ใช่จริงๆใช่ โอเคครับ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรนะฮะ อย่าครับ ประกาศที่บ้านนี่ แค่สูญพันธุ์ละ ผมคง ไม่เลี้ยงปลากัดไปอีกนานละ หรือว่าจะเลี้ยงอยู่นะครับ ก็ จบ จบ 57 นี้นะ เอ้ย 58 นะ ผมจะเลิกเลี้ยงแบบปลาพวกนี้แล้วนะ พวกปลากัดเนี่ย ผมจะอยู่กับปลาทองนะครับ ก็จะให้อาหารปลาทองต่อไปนะครับ สำหรับที่ใครอยากจะดูคลิปปลากัดก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ ไปดูที่คลิปของผมได้นะครับ คลิปเก่าๆ ก็ขอจบเพียงการสัมภาษณ์ไปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ